สวัสดีครับกับผมนายตัวแทนพระยาธรรมิกราช ขอสวดคาถาเลิกหวยครั้งที่ 24 ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2563 นี้นะครับ
ทำไมเรา damage ไม่ทำฉาบเองวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ มาสี่ตาไม่ได้สัก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่คือไม่ใช่ เล่นไหมเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ดูดิเรายังมันได้ยิงใครเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คน
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ดูเราเล่นนะ
ยะถาพุทโมนะ
โอ้โห
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง
พี่น้อยกว่า
อะหังวันทามิทูระโต
นี่ตรงแรงจริงปะเนี่ย
อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
ทำไมของเรา
สัพเพพุทธา
อีเหี้ยเอ้ย 5 ตาแล้วไม่หรอกค่ะ
สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพรัง อรหันตานัน จะเตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ
ไม่ใช่เราว่าไอ้ damage เราบั๊ก
สังฆังอธิฐามิ
ยังไม่ได้ยิงใครเลย
ข้าพเจ้า นายตัวแทนพระยาธรรมิกราช
ไม่เล่น 5 ตา ต้องสองตา
ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ 24 ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
มีคนชื่อฟ้าด้วย ทำไม